เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงฉ่อยหน้าม่าน
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
ครับผม
มาช่วงนี้สามนาครับ
มารอแล้ว
มาฉ่อยวันนี้ต้องฟัง เรื่องนี้สำคัญเลย
เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
เล่าสู่กันฟัง เรื่องเมีย
โอ้เรื่องเมียนี่เรื่องให้ญ่นะ
พันเอ ย อยู่ขอนแก่นยังรู้อ่ะ อ้าวหัวเราะอะไรเนี่ย
ผมอยู่กรุงเทพเมียผมอยู่กรุงเทพ
ก็เอาหัวเราะแล้วไงอ่ะ
ขำไงขำพูดเราขำไม่ได้
เอ้านายโย่งนพลนนงครับ
อ้าวมาโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยว
มา
เอ
หัวข้อคือเล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟังมีเรื่องราวอะไรก็จะได้มาเล่าสู่กันฟังบางทีคนอื่นเขาไม่รู้
ใช่
แต่มันวงเล็บเรื่องเมียเนี่ย
เรื่องเมียอันนี้
ก็เรื่องเมียแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อย่างเมียเท่งอ่ะเป็นไงอ่ะ
ดีดิ
เขาก็ต้องเล่าสู่เราฟังว่าดียังไง
ต้องเล่าฟังดียังไงอ่ะเมีย
ดียังไง
เงี้ยใช่ไหม
ดียังไงบ้าง
แต่วันนี้จะมาเล่าสู่ฟังนะครับไม่ใช่มาระบายนะ
เรื่องเมียเลย
ไม่
ไม่
เฮ้ยโอ้โห มันถอนหายใจแรง
เล่าเรื่องเมียนี่ก็เล่าเรื่องเมีย
ใช่
นี่ก็เล่าเรื่องเมีย
เอา
เมียไหน
ตกใจไหมอ่ะ
ก็ถาม
ตกใจ
ก็เมียก็มีคนเดียว
ตกใจ
เอาเป็นว่าเอาเมียปัจจุบันดีกว่า
ปัจจุบัน
ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟัง
ครับ
เรื่องเมียเชิญครับ
ครับผม
เออ เออเงอเออเอยวันนี้ทั้งสามนะพวกเราจะมีเรื่องมาเล่าให้ท่านฟังเราจะมาเล่า เรื่องเมีย โอ้พูดถึงเมียแล้วเคลียร์กันไม่ไหวเมียเราจ้องจะจับผิดไอเราก็เฝ้าแต่คิดทำผิดให้
โอ้โห มีความผิดให้ด้วย
เอามันจะจับผิดอะไรได้อะเขาชอบจับผิดแล้วก็
อ๋อเหรอ ถ้าทำถูกมันจับผิดไม่ได้
เขาชอบไงเราก็ทำสิ่งที่เขาชอบ
อ๋อ เอาใจเมีย เอาเข้าเอาเข้าเอาเข้า
ไอเราก็ชอบอ่านหนังสือทุกวันแล้วก็เอาแบงค์คั่นหนังสือไว้
อ๋อแบงค์คั่น
สาเหตุที่เอาคั่น ก็จะได้รู้ว่าอ่านไปถึงหน้าไหน
อ๋อ
แต่พอเมียมาเจอโอ้โห แล้วก็เรื่องใหญ่
เป็นไง
โวยวายเสียงลั่นหน้าสั่นปากซีดแล้วก็ไปคว้ามีด จะแทงใส่
โอ้ย
อธิบายก็ไม่ยอมฟังเราอธิบายก็ไม่ยอมฟังหาว่าเราซ่อนตังเป็นไงเป็นไง
โอ้ แล้วแกเอาแบงค์อะไรคั่นฮะ
ก็แค่แบงค์พัน
สมควรตาย
สมควรตาย ถูกแล้ว
ไม่เข้าข้างกันเลย
หัวเราะถูกแล้ว
เอาอะไรก็ได้ขั้นไปเอาแบงค์พัน
โอ้ยเมียเราจับผิดแล้วเป็นที่หนึ่ง
ใช่
ขี้หึงจนหน้าใจหายอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็คอยถามแล้วก็สั่งห้ามคิดนอกใจ บางทีนั่งนิ่งนานไปนิดมันถามว่าแกคิดอะไรในใจ
ถามอีกอ่ะเขานั่งนิ่งๆเขาถามอีก
ถามว่าคิดอะไรในใจ
อ้าวเหรอโอ้โหเวละหน้าตบยังไงต่อ
ในใจ คิดนอกใจก็ไม่ได้คิดในใจก็ไม่ดีแกลองคิดดูสิจะให้ฉันคิดยังไง
โอ้ฉันไม่คิดด้วยแล้วแต่แก
โอ้ ไอเราก็หล่อเหลือเกินไปเสียด้วยไม่รู้จะให้ใครช่วยทำให้ไม่หล่อได้
เอ้ยงั้นเดี๋ยวฉันก็จะช่วยเดี๋ยวฉันจะช่วยเราเพื่อนกันเดี๋ยวจะเอาขวานฟันให้หล่อกระจายโอ้ย แหมหล่อตายแล้ว
หล่อตายเฮ้ย
เวน
เอามั่ง
พูดถึงเรื่องผัวเรื่องเมีย มันต้องเคลียร์กันให้ได้เด็ก
ถูกต้อง
มีผัวเมียนั่งคุยกันเมียก็ด่าบ้านละสำราญใจ
โอ้ผัวเมียสองคน
ผัวชอบกินกาแฟดำผัวชอบไม่ต้องเกา
เห็นเกาอยู่
ผัวชอบเอสเปรสโซ่กาแฟดำ
อ๋อเอสเปรสโซ่กาแฟดำ
เมียเกิดความสงสัย เมียก็เลยแกล้งถามว่าชอบกาแฟดำเพราะอะไร
นั่น
บอกว่ากาแฟดำนะมันเหมือนเธอเมียบอกเหรอเหมือนยังไง
อ๋อเมียถาม
ผัวบอกเหมือนอย่างนี้เมียบอกบอกไปสิว่าเหมือนยังไง ผัวบอกก็คือว่า แต่คือว่าทำไม
ไปเถียงกันตรงนู้นมา
<laughs> มันเถียง
เถียงกันให้เสร็จ
ไอ้ฉันไม่ได้เถียงมันเถียงกันเอง
อ๋อเถียงกันเอง
เขาเล่าให้ฟัง
<laughs> เมียบอกผัวบอกกาแฟดำมันเหมือนเธอเมียบอกเหรอมันเหมือนยังไงเหมือนเธอตรงที่เข้มข้น เหมือนเธอตรงที่มันเข้มข้นรุนแรงเสียจน สะใจว่าเงี้ย ดื่มแล้วมีชีวิตชีวา ดื่มแล้วมีชีวิตชีวาอุ้ยดื่มแล้วตามันสว่างไสว
นั่น
เมียบอกแบบนี้ฉันไม่ชอบ แกตอบแล้วไม่ตรงใจ
แน่ยังไม่ชอบอีก
แบบนี้แล้วมันเสแสร้ง
โอ้ว่ะ
เหมือนแกล้งเอาอกเอาใจ เอาผัวบอกให้ตอบจริงๆเลยเหรอเมียบอกแกต้องตอบใหม่ผัวบอกก็ได้ เหมือนกันตรงที่มันรสขมขมขมจนระทมใจ สีก็คล้ำดำปิ๊ดปี สีก็คล้ำดำปิ๊ดปี
ดำปิดปี
นมต้มก็ไม่มีอ่ะเหมือนกันไหม
กาแฟดำไม่ได้ใส่นมเนี่ย
เหมือนกันไหม
ไม่ใส่
ไม่มีนม
ใช่
เอ้าเหมือนกันไหมอ่ะ
นี่ ผัวเลยถามเมียเหมือนกันก่อนที่เราจะแต่งงานเธอจำได้ไหม เราแอบได้เสียกัน พ่อเธอดันจับได้
อ้าว
พ่อเธอ เลยยื่นคำขาด จนฉันไม่อาจจะปฏิเสธได้ บอกจะยอมติดคุกหรือจะแต่งงาน จะยอมติดคุกหรือจะแต่งงาน เลยทำให้ฉันตัดสินใจ ต้องเลือกแต่งงานกับเธอ เพิ่งมาคิดได้
ทำไมอ่ะ
ถ้าวันนั้นฉันยอมติดคุกซะป่านนี้คงเป็นอิสระพ้นโทษเป็นไทย
ไม่งั้นไอ้เบียร์อิสระไปแล้ว ไม่น่าเลยงั้นยอมติดคุกดีกว่า เหนื่อยไหม
ทำ
ไปขายเหล้าไปก่อน
ร้องไปหอบไป เอ้ย เมียคนอื่นไม่รู้เป็นไงกันแต่ว่าเมียของฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไร
น้องอะ
เรื่องใช้ผัวใครไม่เกินเมียฉัน
เหรอ
เรื่องใช้ผัวใครไม่เกินเมียฉัน
ไปนี่ดิ
วันๆแล้วมันจ้องจะใช้
ไม่ได้
ไม่เลือกเวลาตื่นเช้าขึ้นมาเดี๋ยวก็ใช้เดี๋ยวก็ใช้
แล้ว
วันนั้นไปทำงานกลับบ้านมาพอเมียเห็นหน้ามันก็ตะโกนใช้บอกพี่พี่ไปซื้อเตี๋ยวให้หน่อย
จะกินเตี๋ยว
บอก
จะกินเตี๋ยว
ใช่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 บอก
จะกินเตี๋ยวเนี่ยจะกินเตี๋ยว
พี่พี่ ใช่ใช่ใช่
ไม่หิวเตี๋ยวตอนนี้
บอกพี่โอ้ย เดี๋ยวก็ไม่จบเดี๋ยวคนไม่ขำ
เขาอยากรู้
เดี๋ยวคนไม่ขำ
กลัว
พอเมียเห็นหน้ามันก็ตะโกนใช้บอกพี่พี่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หน่อยถ้าโดนใช้บ่อยๆเราก็ทนไม่ไหว โมโหโดดถีบ
ถีบมัน
ถ้าถีบจักรยานไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้
ใจถึงใจถึง
เตี๋ยวให้
ใจถึง
พูดถึงเมียแสนเซ็ง ขอเงินเก่งกว่าเมียใคร
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ วันวันมันก็จ้องจะขอถ้าเดี๋ยวก็ขอเดี๋ยวก็ขอฉันละท้อใจ เมื่อวานก่อนขอ 55,000 คิดดูสิว่ามันบ้าไหม
บ้าแล้ว
เมื่อวานขออีก 30,000 เมื่อคืนมันก็ขอใหม่
โอ้ย
โอ้ย
เชื่อไหมวันนี้ตอนเช้าขอไปอีก 19,000 ฉันจะบ้าตาย
เอาไปใช้อะไรมากมายอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉันไม่เคยให้ เอ้ยเพราะฉันไม่เคยให้
สมน้ำหน้า
เอชาเอชา จะชาชาหน่อยแม่
เฮ้ยนี่เอาไปรู้ เมียแกนี่ไม่ไหว
เล่าแล้วน้ำลายแตกฟองอ่ะ
ก็มีหลากหลายแบบ
ใช่
ทั้งเมีย
แต่ละบ้านแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันนะการใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันจะราบรื่นไปตลอดมันก็ไม่มีชีวิตชีวา
ใช่ถูกต้อง
มันต้องมีงอนกันมั่งมีอะไรกันนิดหน่อย
ก็ลิ้นกับฟันธรรมดาเมียเป็นลิ้นเราก็เป็นฟัน
เราฟันอย่างเดียวอะไร
ไม่ใช่อะไรแกอะไร ไม่ใช่เขา
เขาก็พูดถูกแล้ว
หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กัน
ลิ้นกับฟันก็ต้องกระทบกัน
อยู่กันนานๆได้
อ้าวนี่คุณพระช่วยหมดเวลาแล้วครับผมฮะอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมฮะตะวันโด่ง 9:30 นนะครับทางช่องเวิร์คพอยต์กดหมายเลข23วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ